สวัสดียามมื้อแลงครับ FC พี่น้องคนส่องป่า หลังจากคนส่องป่าหายหน้าหายตาไปโดนเติบพี่น้องติดภารกิจนำหัวไฮ่หน้าสวนอยู่ มื้อนี้พ้อกันยามมื้อแลงพี่น้องกับคนส่องป่า พ้อกันแลงวันที่ 6 มกราคมพี่น้อง มาหาใส่ตุ่มกุ้ง พายายเกดมาใส่ตุ่มกุ้งพี่น้องมื้อนี้
ดีค่ะ
หาไปลุ้นนำกันพี่น้อง ซอยกันถือไป มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ใส่อยู่สา อยู่ไฮ่อยู่นาคนส่องป่าล่ะพี่น้อง เสียบดีๆมันสิล่ม
อยู่นะ
หลังที่สอง ตุ่มทั้งเบิด 14 15 หลังพี่น้อง เป็นสาใหญ่พี่น้อง สาเนื้อที่เป็นไร่ มาลุ้นนำกันมื้อเช้าเด้อพี่น้องว่าสิถืกบ่กุ้ง ทั้งเบิด 15 หลัง ใส่ไปแล้วสาม
มันก็มีอยู่เด้ เห็นมันลอยอยู่เด้กุ้ง
มีสิถืกมื้ออื่นนี่ล่ะ เจ็ดหลัง
ตัวนี้เนาะ
เออ ใส่เลย แปดหลัง แน่นบ่ล่ะ 11 อีกสามหลัง 12 หลัง 14 หลัง เรียบร้อยพี่น้อง รอลุ้นมื้ออื่นเช้า ยายเกดใส่อย่างถี่เลย ปกติก็มีอยู่พี่น้องกุ้ง กุ้งหลายหลายนำสานี่ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิถืกบ่ถืก ต้องรอลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
ตายหลายเลย
สาอยู่ไฮอยู่หน้าคนสกปลายล่ะพี่น้อง สาใหญ่เหนือที่เป็นไร ไปเรียบร้อยกลับบ้านรอลุ่นมือน คอยรอลุ่นมือนพี่น้องตอนยายเกดมายามว่าสิมานบ่พ่อได้ก้อยบ่มืออื่น รอลุ่นน้ำกันมือนเศร้าพี่น้อง มานบ่มานมืออื่นเศร้าผลละสิหูผล อ้าวพอกันยามมื้อเช้าพี่น้องบ้านนี้ มายามตุ่มกุ้งกับยายเกด
ดีค่ะ มาลุ้นกับมันสิมานบ่
ใส่ไว้มื้อวานยามมื้อแลงล่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันที่7 มกราคมปี64พี่น้องก็เลยมายามเบิ่ง
บู
คือบ่ยายเกดคือบ่
คือหมาน
นั่น เป็นตาแล้วเช้าบ่ล่ะ
โอ้ยแล้วเนาะเด่นดงเดงดงเดง
อ๋อถืออยู่ตัวล่ะ
เออ
เอา มีทั้งหมด15หลังพี่น้องเบิ่ง ตั้งเป็นเขียวๆอยู่พุ่น
เอาแถวเดียวเลย
สาบักใหญ่ยายเกดขานย่าง ใส่ ไอ้ฟังเดียวเลยพี่น้อง
โอ้หมานตัวละเลือก
ถือบ่ ว้ายเขาท่าอยู่ตัวนี้
เออ
หาจังเบิ่งตอนเท่เด้อพี่น้องความถือหน่อยถือหลาย
ว่านบ่ได้อันนี้
ถือดีอยู่เนาะ
เออเดี๋ยวอยู่
หลุนน้ำกันพี่น้องส่งแล้วเสาอยู่ยายเกตวะ อย่าสิไปเอาทั้งผุนเด้อ
เออ โอ้งามว่ะ
ถือเนาะ
เออถืออยู่ สิก้อยอยู่ดอกมัน
ถือคูหลังอยู่
ข้างหลัง
มีบ่หลังนี่
บ่มันออกบ่
มันขาดบ่ปานนี้
โอ้ยมันนี่มันเป็นหูขาดนี่
โอ้
นี่มันขาดน้ำกลนมันนี่นี่
ก้นขาดมันออก ฮะหลังไหนบ่ขาด มันก็สิยั่งอยู่ดี พอกันบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องมื้อนี้ อากาศหนาวๆแหน่จักหน่อยหนึ่ง
ตกน้ำนี่อากาศ
<laughs> อาบน้ำแต่เด็กได้ยาเกียดเลย
โอ้ตัวนี้ถือหลายเว้ย ถือคนแม่ตักเตา
ถืออยู่บ่
ถือ โอ้ตัวนี้ถือหลายอยู่เว้ย
ถืออยู่ตัวล่ะ
เด็กอยู่
บ่คือหัวปีปานใดพี่น้องมันใส่เขาใส่หลายรอบล่ะ
หลุนกันตอนเท่
ลุ้นกันตอนเทใส่ถังพุ่นล่ะพี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลาย
หลุดดุดบ่ มันดุดออกข้างข้างขาหลังที่นี่ ขา
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องตามท้องทงทงไฮ่ทงนาอยู่หน้าคนส่องป่าล่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้เข้าป่า บ่มีเห็ดให้เก็บพี่น้อง เลาะน้ำทงน้ำทาหากินน้ำทงน้ำทานี่ล่ะอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องช่วงนี้ อยู่สวน กรีดยางแล้วกับยายเกดกับพากันมายามตุ่มกุ้ง ไม่หันละถือเอา หาลุ้นน้ำกันตอนเทละพี่น้อง อ้าวยามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องบาดนี้มาเบิ่งตอนยายเกดเท ลุ้นน้ำกันพี่น้อง เป็นกุ้งขาวพี่น้อง กุ้งขาวกุ้งก้อยนี่ล่ะ มานอยู่ตัวละนั่น
เออ
ถือกอยู่ถือกอยู่เคาะลง แมงขี้เต่าก็มีกุ้งก็มี
มีเบิดเนาะ
หลังละเล็กละหน่อย
ก้อยอยู่ดอก
ไอ้ก้อยเศร้าอยู่ดอกพี่น้อง
นี่มันดุดดอก
มันออกมันขาด
มันถึง
มันโดนหลาย ตอนตกเคาะมันก็ยังส่งออก มันขาด
มันขาดนะนี่มันออกน้ำกรด
มันเก่า
โอ้ยได้ก่อยอยู่และเว้ย
สามหลังผ่านไปพี่น้อง
ได้หลายเติบ
นั่นสามหลังผ่านไปได้จานหนึ่งล่ะ ก้อยได้จานหนึ่งแล้ว
กันใส่ที่แรกเนาะ
แม่นอยู่ถ้าใส่แต่หัวปีช่วงเกี่ยวข้าวแล้วไหม พวกเขาค่ารอปลาหาเห็ดอยู่ ผู้อื่นเขาใส่กิน ลูกหลานใส่
ก็บ่หน่อยเด้อล่ะแต่ละหลัง
น่ะหลายเติบละ
โอ้ยก็หลายแล้วเนาะ
เหยื่อที่ใส่เหยื่อที่ล่อกุ้งเขามาก็เป็นเหยื่อปลานี่แหละพี่น้องเหยื่อปลาดุก หัวหารปลานี่ล่ะ นะหมานอยู่หมานอยู่
คุณเห็นบ่ยามมาสันมันเด่นต่อ
มันเด่นออกเลยมันขาดยังวะ
มันขาด
มันโดน โอ้ยอย่างงามเลยตัวผม
โอ้ยก็งามแล้วเนาะกุ้งขาว
เดี๋ยวเบิ่งก่อนหมานอยู่พี่น้องหลังละเล็กละหน่อยไปมากก็หลายเองพุ่น เหลือถ้วยแล้ว
สวยพี่ใหญ่แล้วนั่น
ถ้วยยังใหญ่เลยล่ะ ถ้าเป็นแต่หัวปีสี่หาหลังพี่น้องเครื่องคูทั้งหน่อยนี่ ถือดีอยู่ เป็นสาใหญ่ เนื้อที่เป็นไรสา อุ้ยโตงามคัก
งามเนาะ
ก้อยเต้นเนาะ
เฮ้ย
บีบมะนาวใส่พริกผงข้าวคั่ว
มันก็หากินบ่ยากเด้อล่ะเนาะ
พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
มื้อนี้บ่ใครเก็บ
FC พี่น้องที่ชื่นชอบการเข้าป่าหาเห็ดเก็บเห็ดกะ ค่อยก่อนเด้อพี่น้องอีก5-6 เดือน สงกรานต์ก็มีได้น้อยยายเกต
มีคันฝนมานี่มาเร็วกะออกเร็วนะเห็ด
ป่าแถวบ้านเฮานี่ถ้าฝนมา เมษา สงกรานต์เนาะ
สงกรานต์เคยเก็บอยู่
บางปีมันก็ออกสงกรานต์เห็ด ค่อยรอลุ้นกันพี่น้อง
สงกรานต์สิออกเห็ดผงแดงหน่อยก่อนหมู่
ผึ่งแดงหน่อยออกก่อนหมู่
มาหมานคักเลย
หน้าแรงนี่ครับเบิ่งคลิปหาอยู่หากินไปก่อนพี่น้อง หากุ้งหาซิ่วหาเขียดหากบไปสิละ ผลงาน15หลัง
โอ้ก็ได้แล้วเนาะได้บักหลายอยู่
อุ
สวยบักให้ญ่พุ่นติ
ย ได้บ่หน่อยซะละพี่น้องแล้วเศร้าแล้วเศร้าฮอดแรงพุ่นละนี่ อุ้ยโตงามคักพุ่น
มันจะโตงามๆเนาะ
กุ้งขาวกุ้งขาวกุ้งฝอยเด้เนาะ
อืม
กุ้งหน้า อ้าวพี่น้องสรุปเช้านี่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องแล้วเช้าแล้วแรงพุ่นละได้หลายเติบ สองถ้วยใหญ่ๆอยู่พี่น้อง ไปขายแต่เช้าแท้ ขายยางบ่ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆท้องทงพี่น้อง เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านยายเกดบัดนี้ ผลการ ยามกุ้งกะหมานอยู่พี่น้อง มีแต่โตงามๆอยู่
หอยเลย
กลับบ้านไปก้อยกินก่อนพี่น้องบัดนี้ ก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ ลาพี่ลาน้องก่อนพี่น้อง กลับบ้านก่อนบัดนี้ ห้อยเอาเลยบ่
หอยเลย ไปถือไง
ได้ทุกงานพี่น้องยายเกดนี่ พี่น้องชื่นชอบวิดีโอใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าในเด้อพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมล่ะพี่น้อง บางครั้งก็ห่างหายไปแน่ ติดภารกิจบ่ค่อยมีเวลา ได้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แต่ก็บ่ไปโดนดอกพี่น้องหายไปบ่โดนดอกว่างๆก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า อีกมื้อสองมื้อว่างกะสิ พาพี่พาน้องเลาะห้วยเลาะห้องหาเขียดหากบอยู่ เมื่อบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้พ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง เอาโอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องสักก่อนพี่น้อง กลับบ้านก่อน สวัสดีครับ